Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมถูกเติมไวภายใน 1 นาที ผ่านระบบการเติมเกมอัตโนมัติ บริการตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติม ทุกการเติมอย่าลืมใส่ CODE SOGE เพื่อรับโบนัสเพิ่ม เติมเกมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ต้อง Pay to Win Top Up เท่านั้น โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม SOGER วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cabal Infinite Combo เหมือนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กับอาชีพ Dark Mage ตัวละครหลักของผมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสุ่ม costume ผึ้งนะครับ ไอตัวเนี้ย Honey Bee นะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะเอามายัดสมุดนะครับทุกคน มาดูว่าวันเนี้ยดวงเราจะดีหรือเปล่า จริงๆผมสุ่มได้การันตี 2 ครั้งนะจากโอบที่เหลืออยู่นะครับ มันชื่อตัวนี้ครับ เนี่ย Asta Fade Honey Bee Yellow ถ้ายัดครบ 6 ชุดนะครับ หรือว่า 6 เซตนี่แหละ มันก็จะได้ในส่วนของเพเน30 นะครับผม ซึ่งเรามีโอบนะครับอยู่ 160 การันตีอยู่ที่ 80 ต่อครั้งก็การันตี 2 ครั้งต้องลุ้นกันว่ามันจะประหยัดงบได้เท่าไหร่ โอเคครับทุกคน เรามี limit โอบอยู่ที่ 166 นะครับ อย่างที่บอกการันตีที่ 80 เรามีโอกาส 2 ครั้งมาดูกันว่ามันจะประหยัดงบได้ไหม ไปครับ ราคาก็ค่อนข้างเข้าถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็น PVE ด้วยแหละ นี่ไง ยาเกต นี่ไง นี่ไง ดันทั้งนั้น ดันทั้งนั้น เอ้ย อย่างน้อย DX 190 นะเนี่ย ก็ไม่เลวนะ ถ้า DX 190 อ่ะ มีขวดเขียวด้วย มึงมายังไงเนี่ยแมลงอเวก แต่ถ้าเราโชคดีเราก็มีโอกาสที่จะได้ก่อนนะครับ 10 ครั้งแรกเกลือล้วนๆ ไปกันต่อ ปึ๊บ สวยครับ DX 190 DX 190 DX 190 สวย อย่างน้อยขอ DX 190 ขวดเขียวก็โอเค บอทได้ครับ DX 190 สวย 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 เฮ้ย ดัน DX 190 มาเยอะนะเนี่ย ทำไปเล่น ช่วงนี้มีกิจมันด้วยนี่ เดี๋ยวไปวนดันกัน ของดีจัด ไป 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 ฟาโรนี่มาบ่อยนะ แต่ว่ามาแดงอเวกไม่ต้องมาบ่อยครับ ไม่ต้องเสนอหน้านะ โอ้โห ไปกันต่อ ราคาตก 30,000 กว่าเจมต่อชุด ยัด 6 ชุด ดูซิว่าจะประหยัดได้ไหม เฮ้ย เจม 10,000 ว่ะ ลืมไปเลยว่าเคยมีเจมอยู่ เฮ้ย เจมอีก 10,000 ว่ะ เอาเรื่อง เฮ้ย เฮ้ย DX มารัวๆเลยว่ะ เฮ้ย DX มาบ่อยจัง เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะเนี่ย มาครับ ไปกันต่อ ปึ๊บ ขวดเขียวกับแมลงอเวกนี่ไม่น่ารักนะแต่190อย่างเงี้ยได้ไม่ดีไม่ดีดี10,000โอ้โหมึงมาได้ยังไงเนี่ย ถามจริงบอลเขียวมาทำไมเนี่ยเฮ้ย50/80นะตอนเนี้ย ผมเคยได้นะมันเคยมาก่อนการันตีอยู่ มันก็มีโอกาสนะพูดถึงดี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 มาทำไมเนี่ย ดีโอ้ยน้ำแข็งมาเยอะโซ7กูอยากได้โซ4ดิอยากได้ <laughs> อยากได้โซ4ดิฮัลโหล โอ้โห โอ้โหสวย มีใบรีโซด้วยเหรอเนี่ยสวยนะเนี่ย มีใบรีโซด้วยสวยจัดเลย มีใบรีโซเฉยเลยอ่ะ อันนี้ผมเก็บสะสมใบรีโซได้100 กว่าใบแล้วนะ เดี๋ยวหาวันมา รีเล่นดีกว่า ไปเฮ้ยเจมอีก10,000เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันโอ้อะไรครับเนี่ยเอ้ยสวย โอ้อะไรอ่ะอันนี้การันตีในนี้นะครับ การันตีในนี้ละ อยากเป็นผึ้งจังเลยอะครับถามจริงอยากเป็นผึ้งอะครับ ครั้งสุดท้ายพอดีเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้ เฮ้ย10,000โอ้ โอ้ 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 <coughs> วันแห่งความรัก Valentine's Day ตัวเคตัวเค ให้เคเท่านั้นรวย รวยจัดเลย เฮ้ยวันแห่งความรักคนโสดก็อย่างนี้แหละนะดวงอ่ะเฮีย รัวๆเลยเมื่อกี้โอ้ เฮ้ยตามหลักการถึงครั้งแรกไม่ได้ครั้งต่อไปมันต้องการันตีมันต้องได้นะเว้ยตามประสบการณ์ที่ผมเล่นไอ้เฮียนี้มา เฮ้ยมาว่ะเจมมาเฮ้ยรีโซมาสวยกูชอบเก็บรีโซครับช่วงเนี้ย สวย สวยครับเจมมารัวๆเลยนี่สวยเฮ้ย เมอริตว่ะสวยดิเฮ้ยเจมว่ะ ทำไมรอบนี้มาดีจังไง ทำไมรอบแรกไม่ค่อยจะดีแต่อย่างน้อยมันก็ DX มาเยอะนะรอบแรกแต่รอบนี้เหมือนจะดีกว่าโอ้โห แมลงมาทำไมเฮ้ยเมอริต ตัวเคลือบเมอริตนะครับแต่เคลือบไม่เคยได้สีทองสักทีนะพูดถึงอ่ะ สวย โอ้โอ้โอ้ yes เคโอ้โห โห Valentine's Day Valentine's Day ครับ Valentine's Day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  ไม่มีเลย อะไรวะเนี่ย ไป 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 เฮ้ย10,000ไป โอ้โห โซ7กูมีแล้วเพื่อนไม่ได้ต้องการเว้ย ขอใบรีโซได้ปะ ชอบเก็บใบรีโซครับ โอ้ยเจม10,000ก็ดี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 10,000สวย โอ้เวลาดิกยาโอ้ยามาทับโอ้โหเวลาดิกโอ้บอลเขียว ให้มันชักจะแปลกๆแล้วแต่ว่ารอบ2นี่ผมว่าประทับใจกว่ารอบแรกนะเนี่ย ผมว่ามันต้องมาแหละ มาไหม10,000เจม มาไหมมาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะ มาไหมเอ่ย โหใกล้หมดแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย มาก่อนการันตีเฉยเลยเฮ้ย เฮ้ยมันมีก่อนการันตีด้วย อันนี้ได้ลุ้นรอบเมื่อกี้ได้ลุ้น1 2 3ได้ลุ้น3ครั้งครั้งแรกมันไม่มาละ ตรงไหนวะ โอ้ โห มึงคือชุดอะไรเนี่ยเฮ้ยกูถามจริง มึงคือชุดอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันชุดเริ่มต้นนี่ อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้การันตีอีกหนึ่งนะครับ โห ฮันนี่บีกูก็กดถูกแล้วนี่ว่า กูกดถูกแล้วนี่ ทำไมมัน <laughs> ถึงไปเป็นไอ้ชุดนั้นน่ะชุดเริ่มต้นน่ะง่อยแดกเลย เฮ้ย 30,000 สวย อุ้ยของฟรีที่ไม่เคยเห็นค่าไอโอบตัวนี้พารวยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นได้เป็นแสนแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โหเฮีย3แล้ว มันคือชุดอะไรวะ กูต้องไปหาแล้วมึงทำอะไรได้มันชุดเริ่มต้นนี่ เฮ้ย กูกดสุ่มชุดพึ่งไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมาบ่อยจังอ่ะ โอ้โหได้ชุดเดียว โอกาส4ครั้งบ้างเมื่อกี้ โอ้โห ได้ชุดเดียว เฮ้ยกูก็กดตรงนี้นี่หว่ามึงทำอะไรได้วะ แป๊บนึงนะทุกคนผมขอไปดูก่อนดิ ผมสงสัยมากเลยไอ้ชุดเมื่อกี้คือชุดอะไรอะ มันคือชุดอะไรวะ ไอ้มิดเดิลส้นตีนอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ย เนี่ยมันคือชุดอะไร ชุดเริ่มต้นมิดเดิลเลดเนี่ยมึงยัดสมุดได้เหรอ ไหนวะ นี่ไงกูเห็นละเนี่ยหนึ่งชุดละ เอามายัดตรงนี้ได้ แต่ไม่มีเฉพาะของมันเลยชีนะ ไม่มีเฉพาะของมันเลยมีแค่ตรงเมื่อกี้ แต่ได้เจมมาก็ค่อนข้างโอเคนะไม่แย่นะ กูถามจริง มันได้แค่ตรงนี้จริงด้วย <laughs> แม่งยัดคณะเนี่ย มันได้ตรงเนี้ยไหนวะ เฮ้ย เนี่ยมันได้แค่ตรงเนี้ย ตัวนี้ปะ มิดเลดอาร์เมอร์เซต เนี่ย ราคามึงเท่าไหร่เนี่ยกูถามจริง แม่งโผล่มาอย่างบ่อยเลยนะ ขอดูดิ อ๋อ ทำไมไม่มีราคาขายวะ ทำไมไม่มีคนขายอ่ะ ทำไมไม่มีคนขายวะ โอ้โห โอ้โห 5,000 ไอสัตว์ ยอมเลยเฮีย โอ้โหสุ่มเมื่อกี้ไม่มาเลยอ่ะเหลือจะเชื่อ